ดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย มาดูดิครับเนี่ย เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัด advance ให้ดูนะพอดีมันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะเดี๋ยว ช่างใหญ่จะอธิบายรวมๆมั่วๆซั่วๆดูเอาอะไรกันนะ เมื่อยจะพูดแล้ว เซ็ง เดี๋ยวช่างใหญ่จะหากรอบข้างหน้านะตัดดูลมๆตัดเสร็จไปแล้วเนี่ย นะตัดเนี่ย แล้วก็อะไรกรอบตัดเนี่ย ตัดไปนะเนี่ยตัดลมๆแรงๆไปเนี่ย นะ หากรอบทรง แล้วเราก็ตัดป้าบไปกลางใบหู นะตัดลงมาแล้วก็ ตัดนะครับเสร็จแล้วช่างใหญ่ก็แบ่งผมมุมฉากอะไร มุมฉากขึ้นนะแล้วก็ยกตัดนะครับแนวขวางนะครับตัด90องศา แล้วก็ลากผมนะครับชั้นที่3ที่4ลงมาตัดประกบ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  ซ้ายขวานะ ทำสองข้างเหมือนกันนะครับแล้วก็จะยกตัดเลย นะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วง่วงนอนแล้วนะ ครับ วันนี้ช่างใหญ่ไม่เต็มร้อยนะ บางวันก็เกินร้อย แล้วก็อะไรโน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัดเลย เมื่อคืนนอนดึกไปกาญจนบุรีมา แล้วก็อะไร ตัดแบบขวางเสยนะตัด หวีเสยมาหลังบ้านนะ ลูกค้าผมดัดอ่ะดีอย่างตรงที่ว่าลูกค้าเขา ไปแก้ปัญหาส่วนตัวเขามาแล้วไงคือผมลูกค้าบางรีบ พอดัดขึ้นมาจะมีวอลลุ่มมีอะไร มีความหนาแน่นของกะโหลกศีรษะ นะเขาเรียกว่าดัดแบบกะโหลกหลอกกะโหลก ยกขึ้นมานะครับตัดมาใกล้ลายอยู่นี่ตัด กี่นิ้วอ่ะความยาว4 นิ้วครึ่งเกือบ5 นิ้วนะ ตัด ตัด แล้วก็อะไร โน้มไปแล้วตัด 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 ตัด มา ตัดแบบอะไรเทคนิค รวบรัดตัดตอน ผมมีน้อยตัดน้อยอย่าไปอยากตัดเยอะ เราต้องแม่นเรื่องทรง แม่นองศา หวีผมเบาๆอย่าหวีแรงลูกค้าเจ็บ บอกตัวเอง นะ แล้วพวกเธอก็ต้องฟังด้วย เอาไปพัฒนา ว่าหวีผมยังไงลูกค้าไม่เจ็บ ตัดยังไงให้มันได้ทุย เดี๋ยวชื่อเสียงพวกเธอจะตามมาเอง ช่างใหญ่เปิดร้านอยู่ในรูลูกค้ายังตามมาให้ตัดเลย ไม่ได้ถูกแล้วนะแพงเลยนะหัวละพันนะ ถ้าบอกว่าแพงก็ไปตัดที่อื่น นะ ลูกค้าเขายินดีจ่ายไง ถ้าเราตัดให้เขาสวย ถ้าแน่จริงก็ตัดลง YouTube เลย สอนคนอื่นไปด้วย ทำเหมือนช่างใหญ่ นะ จะได้มีคนมาสอนเยอะๆช่างตัดผมประเทศไทยจะได้เก่งๆกัน โอกาสมันมีมาไม่เหมือนกัน ตัดผมมาสอนปรัชญาไปด้วย เดี๋ยวจะสอนจิตวิทยาไปด้วยนะ สอนวิธีการหาเงิน เอาตัวรอดในสังคม ตัดไปเรื่อยไหม โน้มผมมาข้างหน้าไหมแต่เห็นมันยาวก็ตัด ตัวนี้ต้องมีเท่าไหร่เกือบ4 นิ้วนะ มันจะทิ้งโค้ง นะครับ ลูกค้านี่ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์เนี่ยผมถามไป3 รอบแล้วนะอายจะถามนะ โอ้ ผมรู้สึกอายมากเลยหน้าผมก็ไม่ด้านพอนะ ลูกค้าก็อารมณ์ดีผู้ใหญ่นะมาก่อนนัดบ่าย 2มาจะมาเที่ยง นะครับช่างตู่ภคพรหิรัญคตกับ ช่างสุภาพรจิตนานะ ก็กินข้าวไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอกลูกค้าเยอะ แต่ช่างใหญ่จะเยอะจะน้อยช่างใหญ่ก็กินข้าวอร่อยทุกวันเลย เพราะอะไรช่างใหญ่ ผ่านความหิวความอิ่มมาแล้วอ่ะ บางวันก็อิ่มทิพย์เลย ใช้ชีวิตแบบเหมือนเทวดา คือมองปั๊บแล้วอิ่มเลยอะว่าอยากกินอะไรก็อิ่มเลย ไม่ต้องใช้เงินซื้อเลย นะ ถ้าทำให้ได้เหมือนเทวดาก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านไม่ต้องเสียค่าเช่ารถนะ ก็คงต้องเดินทางแบบทิพย์ไปอีกอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะ ถ้าตัดผมแบบทิพย์อีกเอา ก็คงไม่ต้องมีร้านตัดผมกันแล้ว เห็นไหมตัด ด้านข้างแล้วก็ตัดโชะโชะ มุมฉากขึ้นนะ เห็นไหม แค่นี้ก็สวยแล้ว คุณภัคพรขอกระจกหน่อยค่ะ ดูแบบทิปๆไปเลยไหมไม่ต้องส่องกระจก ข้างหลังเห็นความทุยไหมครับ
ค่ะ
เห็นความทุยไหมเส้นทุยอยู่นี่ ไม่ต้องใดก็ทุยด้วยครับสวยงามอยู่ได้3 เดือนนะ ทรงนี้ด้านข้างเห็นไหม
ค่ะ
เปิดหูครึ่งนึงนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยข้างหลังหลังใบหูเนี่ย ผมเอาไว้ต่ำๆนะไม่ต้องการให้มันเป็นทวิกกี้จ๋านะ ให้มันเป็นอะไรบ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้ นะให้มันคงความเป็นบ๊อบอยู่ เพิ่มเติมคือได้ความทุยกลับบ้านนะ ครับ ผมก็จะตัด ตัดอะไร ตัดแนวอะไรตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอน ก็เรียกว่าเช็คคอส เช็คฝั่งตรงข้าม นะอาจารย์ที่ สอนตั้งใหญ่มาก็มีทั้งไทย ต่างประเทศ อังกฤษญี่ปุ่น เกาหลีเกาเหลา หลายอาจารย์หลายสำนักนะ ดูแล้วมันตัดมั่ว ดูหรือมันเหมือนไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรเลย แต่ออกมาสวย นะ เป็นที่ยอมรับของ ประชาชน นะเราก็จะรอด นะ ตัวไหนมันติดก็ตัดนะ มันอาจจะหลายสีนิดนึงนะครับศีรษะของลูกค้าท่านนี้ ก็ถ้าวัยวุฒิไม่ถึงไม่ได้นะสีเนี่ยจะบอกให้ ต้องมีอะไร65อัพขึ้นไป สีดอกเราได้แน่นอน วัยรุ่นนะครับต้องไปฟอกสีกันอุตลุดนะเสียเป็นหลายพันนะกว่าจะได้สีเนี่ย
บางคนเขาก็ถามว่าไปทำสีผมมาบอกไม่ทำ
ใช่
ผมธรรมชาติ
ใช่แต่คิ้วเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเขียนเอง นะครับไม่ได้สักนะลิปสติกท่านก็ทาเองเห็นไหม ท่านเป็นคนชอบแต่งตัวนะชอบแต่งหน้า นะครับ นะรู้สึกเบาขึ้นไหม
เอา
รู้สึกได้รูปได้ทรง
ค่ะ
เช็คดูนะครับว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่นะ ดึงออกมาเลยกลางๆออกมานะดู ฝั่งไหนยาวฝั่งไหนหนา รู้สึกว่าฝั่งนี้จะยาวนิดนึง มันจะรู้สึกเองอ่ะมันจะบอกได้แล้วก็ตัด ดึงดู ถ่ายตรงๆนะครับผมต้องว่าที่ผมดึงดูเนี่ย center อยู่นี่ นะครับดูซ้ายขวานะ ครับ มุมกล้องช่างใหญ่มีอยู่มุมเดียวนะ ยอด ค่าโฆษณาถึง 300,000 เมื่อไหร่ช่างใหญ่จะ ตั้งสตูดิโอขึ้นมาถ่ายเต็มที่เลย อาจจะต้องเลี้ยงข้าวลูกค้าด้วยค่าตัวต้องได้กันทุกคน ตอนนี้ได้ 3-4 พันก็ กินต้มมาม่าไปก่อน ได้เลยครับพี่น้อง
ข้างหน้าเดินเสมายกโค้ง
ใช่ ค่ะ
มาดูวิธีการไดผมนะครับ ตอนนี้ช่างอู้ก็ใส่โฟม ฉีดน้ำนิดนึงเพื่อให้ เส้นผมมันมีความชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มฉ่ำนะตอนไดไปมันจะเกิดความเงานะ ผมมันจะไม่สากไม่กระด้าง ดีครับ เริ่มทำอะไรเนี่ย จ้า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 ดีครับ จ้าจ้าดีจ้า จองไว้ชื่ออะไรนะพี่ สังวานโรงแรมวันที่เท่าไหร่ จองไว้วันที่เท่าไหร่วันที่ไหน เขาชื่อตะวันเขาชื่อช่างชื่อช่างตะวันช่างชื่อตะวันหรือเปล่า ไม่จะถามว่า มันชื่อก็ตรงเลยชื่อมันเป็นชื่อที่มันตะวัน ตรงไหม วันนี้ถูกไหมที่พี่ว่าที่ไปเรื่อง โอเคโอเคไม่เป็นไรหรอกเราพัก
วันอื่นหรือเปล่า
ได้ยินไหมครับ ครับ เออเออจ้างใหญ่เองช่างใหญ่เองโอเคนะ น่าจะเขียนชื่อผิด เดี๋ยวช่างใหญ่จะทำการนะครับสไลด์ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงแล้วก็ผิวกว่านี้นิดนึงนะ ว่า เป็นยังไงบ้างนะ จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะ ตรงนี้มีผมดำเส้นหนึ่งตัดนะ ตรงนี้ก็ deep cutting ดูทิศทางว่าเราจะ deep ยังไง ผมมันชี้ไปไหน มันชี้มาด้านขวาก็เอียงกรรไกรมา สไลด์ freehand พอ จะทำเยอะเดี๋ยวผมมันบาง เดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวไม่ทุย โอ้สุดแล้วแต่จะคิด นะ ตัวนี้ก็ลบเหลี่ยมออกนิดนึง มันไม่สวย ตัดออก ขนอ่อนนะมีซ้ายขวานะขนอ่อนอ่ะเธอแหวกดูฝั่งนี้ก็ตัดอีกนะ เห็นความทุยไหมเนี่ย เลยวัดภูเขาทองไปอีก สวยงามอยู่ยาวๆไปเลย วันนี้ผมจะใส่แว็กใส่สเปรย์ฝุ่นให้นะครับลูกค้าได้อยู่นะ
ค่ะค่ะ
จะทำอะไรก็ทำนะ
<laughs>
Wax scissor หวีเสยมาหลังบ้าน ให้มันมีลูกไล่ไหม ปลายสะบัดมาข้างหลัง ให้มันประสานงานกันเนี่ยประสานงานเนี่ย นะแต่ละชั้นแต่ละหลอนให้มันกลืนกัน นะครับหมายความว่าช่อผมปลายผมมันต้องกลืนกันนะ ครับ ให้มันพยายามให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ ไม่ให้มันแยกนะระหว่างอะไร ระหว่างช่อบนช่อล่างนะครับทำให้มัน สวยๆนะ คลิปนี้นะครับเกิดปัญหาทางเทคนิคนะ เสียงนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะหาวิธี ตัดต่อยังไงนะครับคลิปแรกเสียงหายนะครับ นักเรียนช่างประชาชนก็ เอาเท่าที่ได้นะ เดินจุดจรซ้ายขวาดิ ครับหลับตาครับฮะฉีดสเปรย์ให้นะ ฉีดสเปรย์ให้มันอยู่ทรงนั่นเอง อยู่ตรงนี้มันต่ำนะฮะ แต่ก็ยกขึ้นมาฉีดปึ๊บมันก็อยู่แล้วเนี่ย นะให้มันเป็นธรรมชาติ ตรงไหนหน้าผากกว้างหน้าผากลึก แล้วก็ดึงผมย้อนลงมาหน่อยตรงนี้มันจุดขมับไง ทำให้มันเป็นเลย ไล่ๆกันนะ ค่อยๆทำ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินครับ52ตรงข้ามนะครับตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม จองคิวตัดผมมา คิวเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ สายด่วน call center 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะ จองคิวมานะครับ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงไม่ได้ตัดฟรีนะอย่าโทรมา ตัดเก็บตังค์นะครับตัดเก็บตังค์ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือลูกค้าจริงๆนะหน้างานช่างใหญ่นะ ครับท่านลูกค้าก็ ให้ความอนุเคราะห์นะ ช่างใหญ่ไม่ได้รับอนุญาตก็ถ่ายไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะครับ ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่เขาเนาะ นะ ถ้ามานั่งตัดเนี่ยท่านก็เสียเงินด้วย ท่านไม่ได้ค่าตัวต่างหากเลย นะ ตัด ตัดค่อยๆตัดไป ใจเย็นๆแต่งทรงให้สวยเนี่ยฐานต้องเป็นบ๊อบ แล้วก็มีความทุยนะ ดูซ้ายดูขวาให้มัน balance ที่สุด balance ถ้ายังไม่สวยก็จะเพิ่งปล่อยลูกค้ากลับบ้าน ต้องสวยก่อนเท่านั้น เดี๋ยวช่างใหญ่จะเอากระจกมาส่องลูกค้าดู ดูความทุยครับลูกค้า สะใจไหมความทุย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะ
ค่ะ
สวยถูกใจนะ
ค่ะ
ก็จะเข้าร้าน ไดผมทรงนี้นะครับก็หาช่างที่หน้าแก่ๆนะเก่าๆใบประกาศนียบัตรเยอะๆหน่อย ช่างรุ่นใหม่ไดไม่ได้นะ เพราะต้องไดยกโคนนะครับต้องไดให้มันโค้งด้วย
เหรอคะ
ต้องไดสะบัดอีกนะครับหรือเขาเรียกว่าไดเสย
อืม
นะครับ
ผมยาวเร็วแล้วมันยืดเร็ว และนี่อีกนานแค่ไหนถึงจะดัดได้อีกที
ไปดัดมาล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้จะเข้าเดือนที่สิ้นเดือนเนี่ยเดือนที่3
สัก6 เดือนค่อยดัดก็ได้ นับจากที่ดัดอ่ะ
เหรอคะ โอ
6 เดือนนะครับผมดัดเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ
้ เพราะว่าเดือนหน้าต้นเดือนจะไปญี่ปุ่น
4-5 เดือน ท่านก็ดัดประมาณ
มกรานู่น
อ๋อเหรอจะไปประมาณมกราใช่ไหม
ไม่ใช่ไปต้นเดือนธันวานี่แหละ
มันจะไปญี่ปุ่นต้นเดือนธันวา
อืม นะฮะ
ก็ดัดก่อนก็ได้กลางเดือน กลางเดือนก็ดัดก็ได้นะครับดัดให้มัน รอนมันแน่นนิดนึงครับแล้วก็ไดมันจะได้อยู่แน่นๆหน่อย
จะมาดัดที่นี่ดัดวันอาทิตย์
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวนัดช่างแล้วกันนะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณลูกค้ามาก
ค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัย เฮงเฮงรวยๆนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับลาไปก่อนบ๊ายบาย